สวัสดีค่ะแม่มาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ มารีวิวนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ สี่สิบสอง ฝาตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เป็นหมู่บ้านผสมผสานนะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์นะคะ ลักษณะบ้านก็คือแบบ น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทาวน์เฮาส์ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้หลังที่เรามานำเสนอนะคะ ก็เป็นหลังนี้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวหลัง มุมติดถนนนะคะ ถนนสี่เลนนะคะ ถนนถนนกว้าง แปด เมตร ถนนกว้างขวางมาก แล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะ มีฝั่งที่เป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็ฝั่งที่เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้อยู่ติดถนนเส้นหลักของตัวโครงการนะคะ เป็นหลังมุมนะคะ สี่สิบสอง ฝาตารางวา ขนาดลงตัวเลยทีเดียวนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันแบบหลวมๆ แล้วก็สามารถจอดรถด้านข้างบ้านแบบนี้นะคะ นี่จอดได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ พิกัดอยู่ที่สาย สิบสาม ซอย สิบสอง นะคะ สาย สิบสาม ซอย สิบสอง นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ หมู่บ้าน Little House บ้านเดี่ยว สี่สิบสอง ฝาตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน แล้วก็อยู่หลังมุม ติดถนนหลักในโครงการนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ กว้างลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ นี่เป็นหลังนี้นะคะ หมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ เป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะคะ หลังที่เรามานำเสนอเป็นบ้านเดี่ยวหลังริม ถนนกว้าง แปด เมตร กว้างขวางถนนดีค่ะ สวยงามลงตัว อันนี้เป็นฝั่งของตัวทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์ก็สไตล์น่ารักนะคะ นี่จากด้านหน้านะคะ จากด้านหน้าเข้ามาถนนกว้าง แปด เมตร ถนนกว้างมากค่ะ เป็นระเบียบสะอาดสวยงามนะคะ แล้วก็หลังนี้หลังที่เรามารีวิวให้ทุกท่านรับชมนะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ หลังริมติดถนนแบบนี้นะคะ หมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นหลังคา ซีแพค โมเนียนะคะ แล้วเราก็ต่อเติมตัวโครงหลังคาโรงจอดรถออกมานะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีทนะคะ สไตล์สีของตัวบ้านเป็นเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาบริเวณภายในนะคะ ก็ ตรงโรงจอดรถตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เราเท เท เทปูนแล้วก็ ปูกระเบื้องให้นะคะ ปูกระเบื้องให้ลูกค้า ที่โรงจอดรถนะคะ สามารถเดินรอบตัวบ้านได้นะคะ หลังคาเป็นเมทัลชีทแบบนี้นะคะ ต่อเติมให้แบบนี้นะคะ โรงจอดรถด้านหน้าเดี๋ยวปูกระเบื้องให้นะคะ แล้วก็ขนาดของตัวบ้านนะคะ เป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เดินรอบตัวบ้านได้เลย ตัวบ้านเป็นบานกระจกทั้งหลังนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ บ้านเดี่ยว พิกัดสาย สิบสาม ซอย สิบสอง นะคะ หมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ สวัสดีค่ะ หน้าบ้านล็อก ดีค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณห้องโถงนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องโถงนะคะ พิเศษเลยบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังริมติดถนนหลักของตัวโครงการหมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ ถ้าใครที่แบบสนใจแล้วก็อยากเปิดร้านขายของชำนะคะ หลังนี้เหมาะนะคะ เพราะว่าในโครงการนี้ยังไม่มีร้านขายของชำนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาเป็นส่วนของห้องน้ำ เดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนะคะ นี่อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง ฝ้าทีบาร์ทั้งหลังนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สองนะคะ นี่ห้องนอนที่สอง ฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะคะ พื้นเป็นพื้นขนาดหกสิบคูณ ไม่ใช่หกสิบ สี่สิบ สี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตรนะคะ เป็นกระเบื้อง อันนี้เป็นห้องโถงภายในตัวบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวหมู่บ้าน Little House Pinto นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีโรงจอดรถให้ ปูกระเบื้องให้ ห้องครัวทำให้ใหม่ แล้วก็ติดถนนหลักของตัวโครงการ สามารถเปิดร้านขายของชำได้นะคะ บ้านฟ้างลงตัวนะคะ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ เปิดร้านขายของชำได้เลยนะคะ หลังนี้ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามก็อากาศปลอดโปร่งบานกระจกเต็มนะคะ มีประตูออกไปลงจอดรถได้เลย แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ ห้องน้ำถัดออกมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเติมหลังคาทำเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ปูกระเบื้องให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ บ้านเดี่ยวพิกัดนิคมพัฒนาสาย สิบสาม ซอย สิบสอง นะคะ ก็จะติดฝั่งอมตะโซนจีน หรือบริษัทบิสโตนนะคะ ใกล้ตลาดสี่แยกสาย สิบสาม นะคะ เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเรามีบริการให้ข้อมูลในเรื่องของการ ยื่นกู้นะคะ ฟรีนะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ แค่เพียงเดือนละประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆเหมือนเช่าบ้านเดี่ยวอยู่เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเรามีบ้านอัปเดตให้ลูกค้าดูเรื่อยๆสำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านโซนไหนในจังหวัดระยองนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เข้าดูในเว็บไซต์ก็ได้ทางเพจก็ได้นะคะ มีข้อมูลให้ดูหลายช่องทางเลือกนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้บ้านโซนไหนก็ลองรับบ้านไปคลิกดูเล่นๆพิจารณาดูว่าเราอยากได้รูปบ้านแบบไหนโซนไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ทางเราบริการการยื่นกู้ธนาคารฟรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ